สวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงต้นปี ก็มีคลิปพิเศษที่เด็กๆเขาอยากอวยพรอะไรให้กับคนในโลกใบนี้ เขาอยากให้เห็นอะไรที่เกิดขึ้นกับในโลกของเรา เราไปฟังพี่อั่งเปาและน้องโป๊ยเซียนกันดูเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูพี่อั่งเปาอยู่ชั้นม.6 ค่ะ สิ่งที่อยากอวยพรให้กับทุกคนก็คือ ขอให้โลกนี้ใจดีกับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆและประสบความสำเร็จ ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ ทำในสิ่งที่ชอบ ทำในสิ่งที่รักค่ะ เพราะว่าโลกทุกวันนี้อะไรหลายอย่างก็เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือเรื่องราวต่างๆ หนูขอให้ทุกคนผ่านไปด้วยดี ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูน้องโป๊ยเซียนอยู่ชั้นม.1 ค่ะ คิดว่าอยากให้ทุกคนในโลกใบนี้มีความเข้าใจกันลดความขัดแย้ง ไม่เกิดสงครามและทำให้ทุกคนมีความสุข ทุกอย่างจะดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมและการใช้ชีวิตในประจำวันของทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากที่ฟังเราก็ได้มุมมองเนาะว่าเด็กๆเขาคิดยังไงกับโลกใบนี้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เพราะนั่นคืออนาคตของเขา และเขาอยากวางแผนชีวิตเขาเรียกว่าพัฒนาตัวเองไปในทางไหนที่จะทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น มันมาจากมุมมองที่เขามองโลกนั่นเอง วันนี้ครับเราเคยถามน้องที่บ้านไหมครับ ว่าเขาอยากให้โลกนี้เป็นอย่างไร หรือบางทีคำถามมันจะใกล้เข้ามาอีกนิดนึงเขาอยากจะมองเห็นประเทศเขาเป็นยังไง หรือเขาอาจจะอยากมองว่าครอบครัวของเขาจะเป็นอย่างไร ลองสอบถามน้องๆดูนะครับ และเราจะได้มุมมองที่น่าสนใจ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ผมดรหนุ่มไฮเดนโค้ชเด็กและโค้ชสแกนลายนิ้วมือ